รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมแม็กกี้จีรโรจน์หทัยพงศกุลครับกับรายการท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒนธรรมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมครับมาแอวเมืองเหนืออีกครั้งเจ้า และที่นี่ครับชุมชนศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งสุดยอดชุมชนต้นแบบในโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของกระทรวงวัฒนธรรมครับและเช้านี้ครับ อากาศหนาวๆ 12 องศาแบบนี้ผมพาคุณผู้ชมและผมเนี่ยมาใส่บาตรทำบุญกันแต่การใส่บาตรทำบุญของชาวไทยลื้อที่นี่แตกต่างจากชาวไทยพุทธที่อื่นนะครับเพราะว่าเขาจะนำอาหารเนี่ยมาถวายที่วัด สาเหตุเป็นเพราะอะไรตามผมมาเลยดีกว่าครับ
เป็นปกติทั่วไปเนี่ยชาวพุทธทั่วไปเนี่ยพระจะไปบิณฑบาต แต่ชาวพุทธที่นี่โดยเฉพาะบ้านศรีดอนชัยเนี่ยโยมจะมาใส่บาตรพระที่วัด นะเพราะฉะนั้นในความแตกต่างก็ไม่แตกต่างกันแต่มันมีเหตุด้วยสาเหตุหลายอย่าง นะประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นวัฒนธรรมของการทำบุญของชาวไทยลื้อ ซึ่งชาวไทยลื้อบ้านเราเนี่ยอพยพมาจากเมืองอูประเทศลาว นะเพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะติดตัวเข้ามาในส่วนของการทำบุญ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือชาวไทยลื้อเป็นคนขยัน นะต้องตื่นเช้าไปทำงานกันตั้งแต่ตี 3 ตี 4เพราะฉะนั้นจะไม่มีเวลาที่จะมารอใส่บาตรพระเพราะว่าต้องรีบไปทำงาน
แม้ชาวไทยลื้อจะอพยพมาจากถิ่นฐานเดิมในแคว้น 12 ปันนาเมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมไว้ ทำให้ที่นี่ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็น1 ใน 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบในโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถีครับ โดยชุมชนศรีดอนชัยนี้แยกตัวมาจากบ้านท่าข้ามอำเภอเวียงแก่น เดิมมีเพียง 5 ครอบครัว ทุกวันนี้ขยายวงวานว่านเครือเป็น 4 หมู่บ้านเกือบ 700 หลังคาเรือน หรือราว 2,200 คน ที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือ 95% ในจำนวนนี้ นามสกุลเดียวกันหมดเลยครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นรูปสามเณรรุ่นแรกๆของวัดท่าข้ามศรีดอนชัยนี่นะครับ
ครับ
มีนามสกุลเดียวกันหมดแม็กกี้ลองอ่านดูนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะอันนี้เป็นรูปสามเณรของวัดท่าข้ามศรีดอนชัยเมื่อปี
ครับ
2512 สามเณรทั้ง 4 คนนามสกุลวงชัยสามเณรวีระวงชัยสามเณรสุนทรวงชัยสามเณรเทดีวงชัยสามเณรสุนทรวงชัย นามสกุลเหมือนกันหมดเลยไม่ได้เป็นพี่น้องกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนผมเห็นสุนทรกับสุนทรชื่อเหมือนกันอีกนามสกุลก็เหมือนกัน
ครับ
ยังไง คือ ถ้าเกิดตอนมีเรื่องที่มีแบบมีปัญหาแน่นอนเลยนะใช่ไหม
ครับถ้าเกิดมีเรื่องมีราวเกี่ยวกับ
สมมุติเฉยๆนะฮะ
ตำรวจตามหาเนี่ยยุ่งนะครับตอนนี้ คือศรีดอนชัยเนี่ยมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์อยู่ที่ประเพณีวัฒนธรรมของความเป็นชาวไทยลื้อนะครับ
ครับ
หนึ่งภาษาพูดสองการแต่งกาย
ครับ
แล้ว ก็มีการประเพณีที่เด่นๆก็คือมหาบุญจุลกฐิน มีคำขวัญอยู่ว่านะครับเชิญแอวบ้านลื้อ
ครับ ครับ
แวะซื้อผ้าทอ
ครับ
เจ้าบอกคู่บ้าน
ครับ
ตะการหนองลง
ครับ
มั่นคงสามัคคีประเพณีงดงาม
ครับ โอ้โห แค่ได้ฟังอ่ะผมถึงอยากมาเลยอ่ะแล้วยิ่งอากาศบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมีอยู่อีกคำขวัญหนึ่งใช่ไหมฮะที่เขาบอกว่าอะไรนะที่พี่แต่งเองว่า
ครับ
ได้มาเที่ยวศรีดอนชัย
มาเที่ยวศรีดอนชัยเหมือนได้ไป12ปันนา
โอ้โหจริงเหรอครับ
ครับครับ
ไปพาผมไปเที่ยวเลยดีกว่าครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นชาวไทยลื้อ4หมู่บ้านเลยครับ
โอเค
ครับ
ไปเที่ยวกันเลยดีกว่าครับไป
ครับเชิญครับ
โอ้โห100 ปีเหรอครับ ที่นี่อากาศเย็นเนาะฮะ
เย็นค่ะ
เช้าแล้วก็12 องศาได้ไหม
ได้ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
เราซด
รอ
ชาลูกเดือยมันโอ้โหอุ่นขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับผมแล้วนอกเหนือจากชาลูกเดือยแล้วยังมีอันเขาเรียกว่าอะไรครับแม่เนี่ย
ข้าวแร่ค่ะ
ข้าวแร่มาทำมาจาก แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็ด้วยอะไรหวานๆนะฮะเคลือบหน้ามัน
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยอ๋อใครมาที่นี่ก็จะต้อนรับด้วย
ค่ะ
ชาใบลูกเดือย
ค่ะ
แล้วก็ ข้าวแร่
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวลองไปชิมกันดีกว่าว่าจะ
เป็นขนมโบราณของไทยลื้อเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะสร้างโดยชาวบ้าน
ครับ
ไม่มีช่างนะคะ แต่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านมาช่วยกันสร้าง
ครับ ครับ
สร้างเมื่อปี 2400 กว่าๆนะคะ
ก็ประมาณเกือบร่วม100 ปีแล้วล่ะนะครับอายุหลังนี้
ใกล้จะถึง100แล้วค่ะ ก็ประมาณ 90 กว่าๆนี่แหละค่ะ
ครับผม ครับ
มันเป็นหลังเดียวในจังหวัดเชียงราย หรือว่าหลังเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ที่มีคนอาศัยอยู่จริงด้วย
อาศัยอยู่จริงค่ะ
ฉะนั้นแม่เล็กกำลังจะบอกผมว่าณวันนี้แม่เล็กก็อาศัยอยู่ที่นี่แหละ
อยู่ที่นี่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็เกิดบ้านก็หลังนี้ค่ะ
แล้ว เหรอครับผม
ค่ะ
ข้าวเหนียวอันนี้ผมทันนะอันตอนสมัยมัธยายยังมีอยู่เลย
นอกจากสถาปัตยกรรมที่เป็นเรือนไม้แบบของไทยลื้อแท้ๆแล้ว
ท่อนเดียวแล้วก็แกะ
เฮือนเอื้อยคำแห่งนี้
โอ้โห
ยังมีข้าวของเครื่องใช้ดั้งเดิมต่างๆที่เก็บรักษาไว้
ทนมากแล้วก็ใช้มาไม่รู้ตลอด
และสามารถใช้งานได้จริงอยู่ด้วยครับ และทุกวันนี้หากนักท่องเที่ยว สนใจจะสัมผัสกลิ่นอายวิถีชีวิตไทยลื้อของจริง สามารถเข้าพักโฮมสเตย์ที่นี่ได้ด้วยครับ
เห็นแม่เล็กพูดไปให้ผมฟังด้วยว่าที่นี่รับโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รับยังไงครับ
ก็คืนหนึ่ง350ค่ะต่อคน
ครับผม ต่อคนใช่ไหมแล้วก็จะได้มานอนที่นี่เลย
ค่ะ นอนในเมือง
ที่นี่ดูเหมือนก็ไม่เล็กนะใหญ่เหมือนกันนี่คือเท่าไหร่อะ3 ห้องอย่างเงี้ยเหรอฮะ
3ห้องค่ะ
3 ห้อง
ค่ะ
ถ้าเกิดมาแล้วก็จะได้บรรยากาศ นอนเรือนไทยลื้อแบบนี้เลย
เหมือนกับมันมีกลิ่นอายของความเป็นไทยลื้อ
นอนมุ้งดำนี่ด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหน่าลองครับเดี๋ยวมีส่วนอื่นไหมพาผมไปดูหน่อยครับ
<laughs> ลองเข้าไปก่อนดูไหมคะเนี่ยลองเข้าไปในมุ้งดูก่อนจะได้
ไม่เป็นไรเข้า
ลองเข้าดู
แหมเจ้าของบ้านเชิญผมผมจะไม่เข้าได้ยังไง
นี่เลยค่ะ
มีอะไรผม
นี่ฮะ
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกวังเวงครับ <laughs> ถ้านอนแต่ก่อนต้องมีคนไปด้วยถึงจะโอเคนะอ่ะมาแล้วกัน1 2 3ไปแล้วนะปุ๊บ
<laughs>
ผมรู้ความลับนะฮะยังไม่ได้ดูมองกล้องหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นนางงามอดีตนางงามปีไหนของที่ไหน
โอ้ย
เชียงของ
สมัย ปี 2517-18 นะคะ
เลอค่ามากครับ